สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 21 เดือน 4 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูร่วงยูโรปาลีกยูเวนตุสชนะอุทธรณ์และก็เรื่องของบาร์ซ่าส่งแผนเซ็นเมสซี่พร้อมแล้วไปฟังครับ แมนยูร่วงยูโรปาลีกศึกรายการยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดที่ 2 ที่แมนยูบุกไปเยือนเซบีย่าผลปรากฏว่าแมนยูแพ้ไป 3-0 รวม 2 นัดเป็น 5-2 เป็นฝ่ายเซบีย่าเข้ารอบตัดเชือกยูโรปาลีกนัดแรกปะทะยูเวนตุสในพฤหัสที่ 11 พฤษภาคมนี้ โดยในเกมนี้ดาบิด เดเคอาและแฮร์รี่ แม็กควายโชว์ความผิดพลาดให้เห็น แถมนัดนี้ไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ติดโทษแบน โดยลูกแรกที่เสียเกิดจากความผิดพลาดของ 2 แนวรับ ดาบิด เดเคอาจ่ายบอลให้แฮร์รี่ แม็กควายที่โดนลุม 3 คน ก่อนสุดท้ายไม่รอดจ่ายบอลไปติดยูเซฟ เอเนซิลีที่พาบอลและยิงเข้าไปขึ้นนำ 1-0 นาทีที่ 8 ครึ่งหลังนาทีที่ 47 เซบีย่าขึ้นนำ 2-0 จากจังหวะเตะมุมอาเลคันโดมันเดขึ้นโหม่งบอลเช็ดคานเข้าประตูไป และนาทีที่ 80 เซบีย่าได้ลูกจากความผิดพลาดของเดเคอาที่ออกมาเตะบอลพลาดนอกกรอบลูกปิ้นไปเข้าทางยูเซฟ เอเนซิลียิงสวนแบบโล่งๆเข้าไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกทีมจากลาลิกาสเปนเขี่ยตกรอบแรกยูโร 6 ฤดูกาลหลังสุดก็จะมี 2018 แพ้เซบีย่า 2019 แพ้บาร์เซโลนา 2020 แพ้เซบีย่า 2021 แพ้บียาเรอัส 2022 แพ้แอตเลติโกมาดริด 2023 แพ้เซบีย่า โดยโปรแกรมผู้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแบ่งสายดังนี้ เซบีย่าเจอกับยูเวนตุส ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับโรม่า แบ่งแข่ง 2 นัดเหย้าเยือน สถิติเซบีย่าผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกหรือยูฟ่าคัพได้ถึง 7 ครั้ง และเมื่อผ่านเข้ารอบถึงรอบนี้พวกเขาจบด้วยการเป็นแชมป์ทุกครั้งดังนี้ ฤดูกาล 2005-2006 เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2006-2007 เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2013-2014 เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2014-2015 เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2015-2016 เป็นแชมป์ ฤดูกาล 2019-2020 เป็นแชมป์ ฤดูกาลนี้อาจคว้าแชมป์อีกก็ได้นะครับ ยูเวนตุสชนะอุทธรณ์ ยูเวนตุสได้เฮกันอีกครั้งหลังชนะการอุทธรณ์ทำให้ 15 แต้มกลับคืนมา พร้อมพุ่งจากอันดับ 7 สู่อันดับ 3 ทันที โดยทางคณะกรรมการโอลิมปิกอิตาลีตอบรับอุทธรณ์ของยูเวนตุสเรียบร้อยเมื่อวันพฤหัสที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา การที่ชนะอุทธรณ์ยูเวนตุสขึ้นที่ 3 มี 95 แต้ม จากการแข่งไป 30 นัด หลังจากลาซิโอที่อยู่ที่ 2 เพียง 2 แต้ม แถมทำให้โรม่าลงไปอยู่ที่ 4 เอซีมิลานลงไปอยู่ที่ 5 และอินเตอร์มิลานลงไปอยู่ที่ 6 แทน โดยทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีจำเป็นต้องพิจารณาคดีกันใหม่ เพื่อเอาผิดยูเวนตุสซึ่งอาจต้องใช้เวลานานร่วมเดือน ดังนั้นหากสุดท้ายยูเวนตุสมีความผิดจริง บทลงโทษไม่ว่าด้วยรูปแบบไหนจะมีขึ้นในฤดูกาลที่ 2023-2024 แทน บาร์ซ่าส่งแผนเซ็นเมสซี่ บาร์เซโลนาเตรียมส่งแผนทางเศรษฐกิจให้ทางลาลิก้าเพื่อทำให้สโมสรได้รับไฟเขียวให้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับลีโอเนล เมสซี่และลงทะเบียนกับนักเตะได้ภายในวันที่ 30 เมษายนนี้ บาร์เซโลนากำลังเผชิญปัญหาเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play และจะต้องได้รับไฟเขียวจากลาลิก้าโดยมีเวลาจนถึง 30 เมษายนนี้สำหรับการส่งแผนเศรษฐกิจขั้นสุดท้ายให้ลาลิก้าพิจารณาว่าพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับเมสซี่และลงทะเบียนนักเตะได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบาร์เซโลนาสามารถเสนอสัญญา 2 ปี มีค่าจ้างซีซั่นละไม่เกิน 13 ล้านยูโร ให้เมสซี่ ส่วนแผนงานเศรษฐกิจของสโมสรคาดว่าจะมีการขายนักเตะสำคัญ 2 ราย รวมถึงการลดค่าจ้างนักเตะคนอื่นๆ ให้ทีมเพื่อเปิดพื้นที่ว่างรองรับกองหน้าอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นเมสซี่มีลีกจากซาอุดิอาระเบียที่เสนอเงินก้อนโตถึง 400 ล้านยูโรให้เจ้าตัวพิจารณาอีกด้วย แล้วชาวหลังไมค์บอลคิดว่าเมสซี่จะไปที่ไหนต่อหากไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงอีก ลองเสนอความเห็นกันมาได้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ